เอา ฝนตกขนาดนี้เขาไปไหนเนาะ <laughs> เขาเดินไปไหนกันผมจอดอยู่ตั้งนาน อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดิน ตามเขาไปนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะตามเขาไปนะเดี๋ยวแกก็จะงงว่าเอ้ยตามมาทำไม <laughs> อาคารแปดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มีอาคารแปดเหรอหนึ่งสอง เดินตามแกไปเลย <laughs> ไปด้วยไปด้วย ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ วันอะไรนะวันศุกร์วะ ฝนตกดีครับ พายุอะไรนะ เขาบอกว่าพายุอะไร จำไม่ได้ โอ้โห ท่อระบายอยู่ตรงไหน น่าจะข้างๆนี่นะครับ สายเลาะสายเลาะ อู้ฝนตกขนาดนี้ เละหมดเลย ดินแบบนี้นะครับถ้าเจอ อะไรโอ้ยถ้าไม่เจอฝนอ่ะ ผมบอกเลยว่าโอ้ทรมานมากแข็งครับ เดินในลำบาก รถใหม่ๆยังลำบากเลย ผมจะเดินตามเขาไปอย่างนี้เลย <laughs> เหลือง3คันนะครับ เหลือง3เขียว1ฝนอย่างนี้ก็ทำงานไม่ได้นะครับ หลังคาก็ยังไม่ขึ้นนะ งานก็ไม่ได้ทำงานนะ แต่แมคโครต้องทำงานนะครับ แมคโครมิเตอร์ต้องขึ้นครับ ไม่ขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ตังค์ รอด้วย รอด้วย โอ้เหมือนน้ำทะเลเลย <laughs> ไปไหนไปด้วยอ่ะ น้ำมันผมยังไม่ได้เติมนะ เติมพรุ่งนี้ก็ได้ครับ อาคาร8อยู่ตรงไหน มองแล้วหาที่ไปแล้ว เขาจะไปไหน อีกคันหนึ่งอยู่นู่นครับ เหลืองๆนะ เขามาสู่130เหมือนกันนะครับ โอ้ น้ำตรงนี้ขัง ฝนแบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ สายลงสายไฟ โอ้ยเนาะ เขายังมีงานนะ <laughs> ผมนี่เดินมา แต่ก็เมื่อวานผมก็ตักขยะอยู่แถวนี้แหละ อาคารมาอยู่ อาคาร8 ไม่รู้ว่าอาคาร8ตรงไหน แยกกันนะครับ คันเล็กก็เดินไปโน่นนะครับ คันน้อย ช่วงนี้ก็เดินไปก่อนนะครับ เอ๊ะขยะตรงไหน ยังไม่มีใครสั่งงานผมก็ยังไม่ขยับนะครับ แต่ก็เดินมาประจำการก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหเละตุ้มเป๊ะ ครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ